สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ หรือว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อเรื่องเดิมเลยนะคะ ก็คือเรื่องการใช้โปรแกรมฝึกวาดภาพระบายสีนั่นเองนะคะ เราเอ่อเรามาดูกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมนะคะ ระบายสีหรือโปรแกรม Paint นั่นเองนะคะ นักเรียน ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทบทวนบทเรียนจากสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะวัตถุประสงค์นะคะก็คือเรียนรู้การใช้โปรแกรมนะคะ แล้วก็องค์ประกอบของโปรแกรมระบายสีนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะโปรแกรม Paint นะคะ มันก็จะมีไอคอนเป็นเหมือนถาดกระดาษสีใช่ไหมคะอ่าให้มันวาดภาพนั่นเองนะคะ ต่อมาเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะคะโปรแกรม Paint นั่นเองนะคะหรือว่าโปรแกรมระบายสีนะคะ มันก็จะมีให้ออกแบบหลากหลายเลยนะคะ มีทั้งสีนะคะ สีต่างๆนะคะ แล้วก็รูปทรงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมนะคะดาวนะคะ หัวใจนะคะ สายฟ้านะคะ ลูกศรต่างๆได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เครื่องมือต่างๆอีกด้วยนะคะ การเทสีนะคะ การเพิ่มตัวอักษร การลบ การขยายนะคะ การคัดลอกวางต่างๆ ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ โปรแกรม Paint เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการวาดรูปนะคะ หรือว่านำรูปภาพเนี่ยเข้ามานะคะ แล้วก็ปรับแต่งให้สวยงามก็ได้นะคะ ต่อมาเลยนะคะ ผลงานจากโปรแกรม Paint นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะยกตัวอย่างของเขามานะคะ ที่เขาเนี่ยทำไว้ใช่ไหมคะ ต่อมาเลยนะคะ ก็จะมาทวนความ จำกันนิดนึงนะคะ เวลาเปิดโปรแกรม Paint เนี่ย เปิดอย่างไรนะคะ หายังไงนะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีเปิดนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็แค่ดับเบิลคลิกไปที่ไอคอนนะคะ ไอคอนที่เป็นเอ่อเป็นรูปสัญลักษณ์ ของการวาดรูประบายสีนะคะ หรือว่าถาดสีนั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ตรงหน้าจอนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ถ้ามันไม่อยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะคะ ให้ไปที่ Start นะคะ หรือว่า Windows นะคะ แล้วก็ลองเลื่อนหาโปรแกรมดูนะคะ มันก็จะเจอนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราเลื่อนหาไม่เจอนะคะ หายากเหลือเกินนะคะ หรือว่าโปรแกรมเยอะมากเลยนะคะทำยังไงนะคะ ก็ไปที่เอ่อ Start หรือว่า Windows เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์โปรแกรมของเราไปนะคะ ก็คือโปรแกรม Paint ใช่ไหมคะ หรือว่าระบายสีนั่นเองนะคะ ต่อมาเลยนะคะ เราก็จะมาเรียนในส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ใช่ไหมคะ ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรามาทบทวนกันดีกว่า โปรแกรม Paint นะคะ ส่วนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแถบเครื่องมือด่วนใช่ไหมคะ ก็คือรวบรวมคำสั่งที่ใช้งานเป็นประจำนะคะ อย่างเช่นเราต้องบันทึกเป็นประจำนะคะ หรือว่าย้อนกลับนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นประจำเลยนะคะ ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดขึ้นมานะคะ เราก็สามารถที่จะกดย้อนกลับได้เลยนะคะ หรือว่ากดบันทึกเซฟได้เลยนั่นเองนะคะอ่ะต่อมาเลยนะคะ ไฟล์และมุมมองเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือแถบเมนูบาร์นั่นเองนะคะ หรือว่าแถบเมนูนะคะ เป็นคำสั่งของโปรแกรมนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ข้างบนสุดนะคะ ข้างบนสุดเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือไม่มีชื่อ แล้วก็ขีดระบายสีเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือแถบชื่อเรื่องนั่นเองนะคะ มันจะทำไมคะ แสดงชื่อนะคะ ชื่อไฟล์ของเราหรือว่าชื่องานของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยมันไม่โชว์ชื่อ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ ก็เลยเป็นบอกว่าไม่มีชื่อนะคะ ขีดนะคะ ระบายสีนะคะ ต่อด้วยชื่อโปรแกรมนั่นเองนะคะ หรือว่าโปรแกรมระบายสีนะคะ ต่อมาเลยนะคะ แถบยาวๆนะคะ เขาเรียกว่าแถบริบบอนนะคะ แถบริบบอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือปุ่มคำสั่งต่างๆ ใช่ไหมคะอ่าเครื่องมือปุ่มคำสั่งต่างๆ นี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการออกแบบได้นะคะ ออกแบบเอ่อวงกลมสี่เหลี่ยมหัวใจนะคะ วาดรูปนะคะ จะใช้ปากกาดินสอหรือว่าจะใช้เป็นเอ่อหัวพู่กันนะคะ วาดรูปก็ได้นะคะ การครอบการตัดการเอ่อคัดลอกนะคะ ก็ได้หมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ พื้นที่ใหญ่ๆเลยนะคะ พื้นที่ใหญ่ๆตรงนี้เนี่ย เอ่อคือพื้นที่ในการพิมพ์นะคะ หรือพื้นที่กระดาษนะคะสำหรับการวาดรูปนะคะ วาดภาพออกแบบนั่นเองนะคะ ถ้าเรานำภาพมาออกแบบนะคะ ภาพก็จะอยู่ในกรอบสีแดงตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะวาดขึ้นมาเองนะคะ เราก็วาดในกรอบสีแดงตรงนี้เลยนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นักเรียน ต่อมานะคะ ด้านมุมสุดนะคะ มันก็จะมีตัวสามตัวด้วยกันนะคะ ก็คือการใช้นะคะ แถบควบคุมการทำงานของหน้าจอนะคะ อันแรกนะคะ ตัวขีดตัวแรกเนี่ยก็คือการพับนะคะ หรือว่าการ พับลงนะคะ ย่อลงนะคะ พับลงนั่นเองนะคะ อันที่สองเนี่ยก็คือย่อหน้าจอนะคะ ย่อขนาดของโปรแกรมนะคะ ไม่ให้มันโชว์เต็มหน้าจอนั่นเองนะคะ อันที่สามนะคะ ก็คือการปิดนะคะ การปิดการทำงานของโปรแกรมหรือว่าการออกจากโปรแกรมนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือการทำไมคะ บวกลบนะคะอ่ะมีเลขบวกเลขลบแล้วนะคะ ก็คือการขยายหน้าจอนั่นเองนะคะอ่ะหรือว่าการย่อขยายนะคะ เอ่อย่อขยายในที่นี้นะคะ ก็คือการย่อขยายในพื้นที่ทำไมคะที่เราวาดนั่นเองนะคะ ที่เราออกแบบนะคะ หรือว่าพื้นที่พิมพ์นั่นเองนะคะ เราจะเอ่อย่อขยายได้นะคะ ถ้านักเรียนต้องการที่จะวาดตานะคะแต่ว่าทำไมคะ ถ้ามันขยายเกินไปนักเรียนอาจจะวาดยากนักเรียนก็ทำไมคะ ซูมเข้าไปนะคะ แล้วก็จะได้วาดตาแบบสวยๆชัดๆนั่นเองนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ปุ่มการใช้งานนะคะ ปุ่มการใช้งานตรงนี้นะคะ มีปุ่มอะไรบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ยกตัวอย่างปุ่มที่นักเรียนอาจจะรู้จักหรือว่านักเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ปุ่มนะมันจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ ปุ่มคำสั่งพวกนี้เนี่ยคืออะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะมีด้วยกันทั้งหมดกี่ปุ่มคะ แปดปุ่มด้วยกันนะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ว่าแต่ละปุ่มเนี่ยคืออะไรนะคะ ใช้งานยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ที่เป็นกรรไกรนะคะ กรรไกรเนี่ยก็คืออะไรคะตัดใช่ไหมคะอ่าการตัดรูปภาพนั่นเองนะคะ ตัดรูปภาพที่เราต้องการนะคะ อันที่สองก็คือคัดลอกนะคะ คัดลอกนะคะ คัดลอกในส่วนที่เราต้องการเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำไมคะ มีคัดลอกแล้วก็ต้องมีวางนะคะอ่ะเมื่อคัดลอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องวางใช่ไหมคะ มันก็จะได้สองรูปด้วยกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องทำไมคะ สร้างงานใหม่นั่นเองนะคะ เราแค่คัดลอกแล้วก็วางนะคะ ต่อมาเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหมุนนะคะ มันจะมีลูกศรอยู่นะคะ หมุนในที่นี้นะคะ เราสามารถที่จะหมุน เก้าสิบ องศานะคะ หมุนซ้าย เก้าสิบ องศา หมุนขวา เก้าสิบ องศานะคะ หรือว่าหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ได้นะคะ อันนี้คือหมุนรูปภาพตามเอ่อหมุนรูปแบบที่เราต้องการใช่ไหมคะ ต่อมาเลยนะคะ การพลิกนะคะ พลิกในที่นี้นะคะ ก็คือพลิกแนวตั้งหรือว่าพลิกแนวนอนใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ ตัดขอบนะคะ ตัดขอบตรงนี้นะคะ หรือว่าครอบตัดนะคะนักเรียนอ่ะครอบตัดตรงนี้เนี่ยก็อย่างเช่นเอ่อเราต้องการแค่เห็นบางส่วนนะคะ ต้องการแค่บางส่วนนะคะ เราก็ตัดในส่วนตรงนั้นนะคะ ที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การปรับขนาดนะคะ อันนี้ก็ใช้ในการปรับขนาดของรูปภาพของเรานะคะ ต่อมาอันสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือการทำไมคะเลือกนั่นเองนะคะ ครอบก่อนนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นการเลือกในส่วนนั้นๆนั่นเองนะคะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะคะอ่ะเราลองมาเพิ่มอีกเอ่อ หนึ่งรูปก่อนนะคะคุณครูขออนุญาตเพิ่มเป็นรูปหัวใจนะคะสีแดงนะเห็นไหมเอ่ย อ่ะ แล้วเราลองมาใช้เครื่องมือกันนะคะอันดับแรกนะคะที่ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยต้องใช้เลยนะคะก็คืออะไรคะเมื่อ อะไรคะ เมื่อครอบอ่าหรือว่าเลือกนั่นเองนะคะ เลือกก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็ครอบไปอย่างแบบนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่า นักเรียนน่ะสามารถที่จะขยับเขยื้อนได้นะคะจากนั้นนะคะนักเรียนค่อยทำไมคะคัดลอกนะคะ กดคัดลอกนะปุ่มคัดลอกแล้วก็กดวางนะคะเห็นไหมเอ่ยนักเรียนก็จะได้สองอันนะคะ สองอันแล้วนะคะเห็นไหมเอ่ย กดวางอีก สามอันนะคะ กดวางอีกเป็นสี่อัน นะคะ กดวางอีกนะเป็นห้าอันนะคะเห็นไหมเอ่ย อ่ะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเลือกนะคะเลือกเพื่อที่ทำไมคะ เลือกนะคะเอาปุ่มเลือกแล้วก็ครอบนะคะเลือกในที่นี้นะคะเราสามารถที่จะทำไมคะคัดลอกนะคะตัดนะคะวางนะคะอ่าหรือว่าแม้แต่การทำไมคะ เคลื่อนย้ายต่างๆใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เลือกนะคะเรากดอะไรได้ไหมคะไม่ได้นะคะนักเรียน นักเรียนไม่สามารถที่จะกดได้นะคะเห็นไหมเอ่ยไม่สามารถที่จะขยับได้นะคะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนต้องทำไมคะครอบก่อนนะคะครอบเอ่อครอบที่เลือกนะคะจากนั้นก็ขยับเขยื้อนได้นะคะ อ่ะต่อมานะคะถ้าตัดกรรไกรและเอ่อถ้าตัดนะคะ ใช้กรรไกรเนี่ยเป็นยังไงนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเอ่ย อ่า ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กลับนะคะย้อนกลับได้นะคะ อันต่อมานะคะก็คือทำไมคะ หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ก็ได้นะคะหรือว่านักเรียนเนี่ยลองครอบนะคะ แล้วค่อยให้มันทำไมคะหมุนนะคะอ่า ที่เราเลือกไว้นะคะมันก็จะหมุนแค่ในส่วนจุดนั้นนะคะอ่ะ ต่อมานะคะคุณครูจะเปลี่ยนอันที่สองนะคะ พลิกหัวใจนะคะเห็นไหมเอ่ย พลิกหัวใจนะคะอ่ะ พลิกหัวใจ นะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าคุณครูเนี่ยต้องการขยาย รูปภาพก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าครอบตัดนะครอบตัดในที่นี้นะคะก็คือเลือกนะคะเลือกเพื่อที่เราจะเอาในส่วนของตรงนั้นนะคะอย่างเช่น เอ่อครูเลือกแค่ครึ่งหัวใจนะคะจากนั้นคุณครูก็เลือกครอบตัดนะคะ มันก็จะได้แค่ครึ่งทำไมคะครึ่งหัวใจแบบนี้เลยนะคะนักเรียน เห็นไหมเอ่ย มันก็จะได้แบบนี้นะคะอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าครอบทำไมคะตัดนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือคร่าวๆนะคะอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยเอ่อทำตัวนะคะเป็นตัว นะคะอ่ะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยนักเรียนเผลอทำไมคะ เอ่อจัดไม่ตรงตำแหน่งที่นักเรียนต้องการนะคะนักเรียนต้องทำไมคะครอบก่อนนะคะ ครอบที่ วงกลมนะคะ แล้วค่อยขยับเขยื้อนนะคะเห็นไหมเอ่ย ต้องกะเอาด้วยนะคะมันก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย อ่ะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ งั้นต่อไปนะคะเราจะไปทำใบงานกันนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำใบงานกันนะคะในวันนี้นะคะ เรื่องโปรแกรมฝึกวาดภาพระบายสีนะคะให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นใช่ไหมคะ อ่ะคำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนโยงเส้นนะคะจากข้อความและรูปที่ความหมายตรงกันนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ อันข้อที่หนึ่งนะคะครอบตัดนะคะข้อที่สองเนี่ยหมุนข้อที่สามเลือกข้อที่สี่คัดลอกนะคะข้อที่ห้าวางนะคะข้อที่หนึ่งนักเรียนคิดว่าเป็นรูปภาพไหนคะ อันแรกเลยนะคะรูปภาพแรกเลยนะคะก็คือครอบตัดนั่นเองนะคะส่วนอันที่สองนะคะหมุนนะคะหมุนก็จะอยู่รูปภาพสุดท้ายใช่ไหมคะอ่ามันจะมีลูกศรให้อยู่ใช่ไหมคะลูกศรหมุนใช่ไหมคะต่อมาเนี่ยอันที่สามนะคะเลือก ก็คืออ่าตรงข้ามเลยใช่ไหมคะมันก็จะมีจุดเหมือนจุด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 นะคะไข่ปลานะคะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะอันนี้ก็คือการครอบเลือกใช่ไหมคะต่อมานะคะการคัดลอกนะคะคัดลอกก็อยู่ข้างบนใช่ไหมคะอ่ะต่อมาล่ะคะ วางนะคะ อันวางเนี่ยก็จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะสีฟ้าเนี่ยอยู่ด้านข้างๆใช่ไหมคะเก่งมากนะคะต่อมานะคะเราก็จะมาสรุปบทเรียนที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะ บทเรียนที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะก็คือการใช้โปรแกรมฝึกวาดภาพนะคะระบายสีนะคะหรือว่าใช้โปรแกรม Paint นะคะ เรียนรู้ปุ่มการใช้งานนะคะที่จำเป็นต่อการออกแบบนั่นเองนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะออกแบบรูปภาพของนักเรียนได้นะคะง่ายๆเลยนะคะตามตัวอย่างที่คุณครูเคยให้ให้ดูก็ได้นะคะ ต่อมานะคะจบบทเรียนแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ